กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเสนอ สาระดีๆเพื่อเด็กวัยซนเรื่องโรงเรียนปลอดภัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆที่น่ารักทุกคน ผมพี่ปกป้องครับ
พี่ขวัญใจค่ะ
วันนี้เรามีสาระดีๆเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเมื่ออยู่ในโรงเรียนมาฝากกันครับ
น้องๆอาจจะกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วจะมีอะไรมาทำให้น้องๆ ไม่มีความปลอดภัย พี่ขวัญใจบอกได้เลยนะคะว่า หากน้องๆซุกซนและไม่ระมัดระวัง อุบัติภัยก็อาจเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
น้องๆลองนึกดูสิครับว่าอุบัติภัยเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆทายถูกกันบ้างไหม
เอาละทีนี้เรามาดูสาเหตุของอุบัติภัยในโรงเรียนกันดีกว่า ซึ่งคนที่จะบอกเราได้ดีที่สุดก็คือมิสเตอร์เตือนภัยคนนี้ สวัสดีค่ะ พี่ป้องภัย
สวัสดีครับน้องขวัญใจน้องปกป้องและเด็กๆอุบัติภัยในโรงเรียนนั้นมักเกิดจากความซุกซนและความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็กๆรวมถึงเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ภายในโรงเรียนอยู่ในสภาพไม่ปลอดภัยจึงก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ครับ
น้องๆรู้กันแล้วนะคะ ว่าอะไรเป็นสาเหตุของอุบัติภัยในโรงเรียน คราวนี้เรามาดูวิธีป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนจากพี่ป้องภัยกันดีกว่าค่ะ
อุบัติภัยในโรงเรียนส่วนใหญ่มักเกิดจากความซุกซนของน้องๆ โดยเฉพาะการวิ่งเล่นหยอกล้อใกล้บันไดหรือพื้นต่างระดับรวมถึงการปีนป่ายโต๊ะชั้นหนังสือชั้นวางของชั้นวางทีวีรั้วหรือประตูโรงเรียนก็อาจทำให้น้องๆหกล้มหรือถูกสิ่งของล้มทับได้รับบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตอย่างที่เคยเป็นข่าวได้นะครับส่วนการขว้างปาสิ่งของใส่กันก็อาจทำให้เพื่อนๆได้รับอันตรายได้
พฤติกรรมเหล่านี้น้องๆต้องไม่ทำนะคะ
นอกจากนี้ปกป้องว่าอุปกรณ์การเรียนของน้องๆเองก็อาจทำให้เกิดอุบัติภัยได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ป้องภัย ใช่แล้วครับการใช้อุปกรณ์การเรียนซึ่งเป็นของแหลมมีคมเช่นมีดคัตเตอร์ดินสอปากกาน้องๆก็ต้องระวังนะครับอย่านำมาหยอกล้อเล่นกันพลาดพลั้งอาจเกิดอันตรายได้นอกจากนี้อย่านำสิ่งของที่ก่อให้เกิดอันตรายมาเล่นด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเช่นอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีประทัดหรือดอกไม้ไฟเพราะอาจเกิดการระเบิดทำให้น้องๆได้รับอันตรายถึงชีวิตได้พฤติกรรมเหล่านี้น้องๆต้องไม่ทำนะครับ
ขวัญใจว่าอุบัติภัยจากไฟฟ้าก็เป็นอีกภัยหนึ่งที่มักเกิดในโรงเรียนและก่อให้เกิดความสูญเสียเป็นอย่างมากเช่นกันนะคะพี่ป้องภัย
ถูกต้องเลยครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย พี่ป้องภัยขอเตือนน้องๆว่า อย่าเล่นปลั๊กไฟ อย่าใช้นิ้วหรือวัสดุอื่นๆ แย่รูปลั๊กไฟเล่นเป็นอันขาดเชียวนะครับ เพราะจะทำให้ถูกไฟดูด โดยเฉพาะตู้น้ำดื่ม น้องๆต้องระมัดระวัง อย่าใช้ปากรองน้ำดื่มโดยตรง เพราะหากมีกระแสไฟรั่ว น้องๆจะถูกไฟดูดเสียชีวิตได้ รวมถึงควรช่วยกันดูแลสายไฟ ปลั๊กไฟต่างๆภายในโรงเรียน หากพบว่าชำรุด ให้รีบบอกคุณครูให้รีบแก้ไขทันทีนะครับ
นอกจากอุบัติภัยในห้องเรียนแล้ว ขวัญใจว่าการเล่นกีฬาแบบผาดโผนก็อาจก่อให้เกิดอันตรายได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ การเล่นกีฬาอย่างผาดโผน หากเล่นในสนามเด็กเล่นอย่างไม่ระมัดระวัง อาจทำให้น้องๆ ได้รับบาดเจ็บได้นะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย น้องๆ ควรเล่นกีฬาหรือเลือกเล่นเครื่องเล่นที่ปลอดภัย ไม่เล่นพลิกแพลง เพราะหากพลัดตกหรือหล่นลงมา อาจเกิดอันตรายได้ครับ แล้วน้องปกป้องรู้ไหมครับ ว่ายังมีอีกสถานที่หนึ่งที่น้องๆไม่ควรเข้าไปเล่นใกล้ๆ เพราะอาจเกิดอันตรายที่น้องๆไม่คาดคิดได้ ที่ไหนเหรอครับ พี่ป้องภัย ก็ที่บริเวณสระน้ำยังไงล่ะครับ บางโรงเรียนที่มีสระน้ำ น้องๆไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้ และไม่หยอกล้อหรือวิ่งเล่นใกล้สระน้ำ เพราะอาจลื่นไถล พลัดตก จมน้ำเสียชีวิตได้ ถ้าหากเพื่อนของน้องๆพลัดตกน้ำ ให้โยนสิ่งของที่ลอยน้ำให้เพื่อนเกาะไว้ และรีบไปบอกคุณครูให้มาช่วยเหลือ อย่าลงไปช่วยด้วยตัวเองเป็นอันขาด เพราะอาจทำให้จมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ได้นะครับ
หืม น่ากลัวจังเลยนะคะ
รู้อย่างนี้แล้วน้องๆอย่าเข้าไปเล่นใกล้สระน้ำกันนะครับ แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าระหว่างเดินทางไปกลับโรงเรียน น้องๆมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายเช่นกันนะครับ
จริงเหรอคะพี่ป้องภัย
จริงเหรอครับพี่ป้องภัย จริงสิครับ น้องๆรู้ไหมครับว่ามีเด็กเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนกว่าปีละ หนึ่งพัน คน เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง น้องๆไม่ควรลงไปเดินบนถนนในการข้ามควรใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอย และก่อนข้ามถนน น้องๆต้องมองซ้าย มองขวา ให้แน่ใจว่าไม่มีรถ จึงค่อยข้าม ห้ามวิ่งตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดอย่างเด็ดขาด เพราะหากสะดุดหกล้ม อาจถูกรถชนได้นะครับ ส่วนน้องๆที่นั่งรถโดยสารมาโรงเรียน ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ น้องๆควรขึ้นลงบริเวณป้ายหยุดรถโดยสารประจำทาง และต้องให้รถจอดสนิทก่อน จึงค่อยเดินขึ้นรถ ลงรถ ไม่ห้อยโหนบริเวณประตู หรือหลังคารถ เพราะอาจพลัดตกหรือถูกรถเฉี่ยวชนได้รับบาดเจ็บ ที่สำคัญ เวลาน้องๆอยู่บนถนน อย่าหยอกล้อเล่นกัน อย่ามัวแต่เล่นเกม หรือคุยโทรศัพท์ เพราะน้องๆอาจได้รับอันตรายที่ไม่คาดคิดได้นะครับ ต้องขอบคุณมิสเตอร์เตือนภัย หรือพี่ป้องภัยของเรามากนะครับ ที่มาให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอุบัติภัยอยู่รอบตัวเราสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่โรงเรียนที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด ก็ยังเป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดอันตรายได้ หากน้องๆซุกซนและประมาท
ตอนนี้พี่ขวัญใจ พี่ปกป้อง และพี่ป้องภัย ต้องตระเวนเตือนภัยแก่เพื่อนๆโรงเรียนอื่นแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายบายบายครับ